เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ สวยใสนิ่งเลยครับ เอาไปขี่ใช้งานกันหล่อๆได้เลย Toyota Corona นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ กับราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องดูโอเกียร์ธรรมดา เจ็ด สปีดครับ รถสภาพดีพร้อมใช้งาน เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ โดยรวมแล้วคุ้มๆเลย หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หล่อๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกให้ได้เลือกกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย รถปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับคันนี้ สีทำมาใหม่นะครับ บอกว่าสีเดิมเป็นสีแท็กซี่ครับ แจ้งกันให้ทราบไปก่อนเลยครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบ สองแสน แน่นอนครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ นี่ครับ หน้าตาหลักแสนราคาหลักหมื่นกลางๆเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากครับ สีทำมาใหม่ครับ คุ้มๆ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ใช้น้ำมันล้วนแล้วนะครับ เบาะหนังไม่ขาด ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่องดีเกียร์ดีครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสายสองครับ สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้ครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆครับ ไฟหน้าใสๆ สีสันสวยงามนะครับ ราคานี้ก็เอาไปขี่กันหล่อๆได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ขี่ได้วิ่งทางไกลกันได้ครับ รุ่นนี้อึดทนอยู่แล้วครับ Toyota ซ่อมง่าย อะไหล่เพียบ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ